สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม ห้า นะคะ วันนี้ค่ะครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอนุกรมเลขคณิตนะคะ โอเคค่ะ อนุกรมที่เกิดจากลำดับเลขคณิตจะเรียกว่าอนุกรมเลขคณิตนะคะ และมีผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิต เป็นผลต่างร่วมของอนุกรมเลขคณิตด้วย ค่ะ มาดูนะคะ นักเรียนคะ มาทวนก่อนนะคะ อนุกรมเนี่ยค่ะ ก็คือผลบวกของลำดับค่ะ ลำดับก็คืออะไรคะ ก็คืออย่างเช่น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆ จนถึง เอ เอ็น ค่ะ ส่วนอนุกรมเนี่ย ก็คือจะต้องเอาลำดับมาบวกกันนะคะ ก็จะเป็น เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวก เอ เอ็น นะคะ ต่อมาค่ะ สัญลักษณ์นะคะ เอส เอ็น นะคะ S มาจากคำว่า sum ค่ะ ซึ่งจะแปลว่าผลบวกค่ะ เอส เอ็น ก็คือผลบวก n พจน์แรกของอนุกรม ก็เช่น ถ้าเป็น เอส สาม นะคะ ก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม นั่นเอง ถ้าเป็น เอส สิบ ก็คือผลบวก n พจน์แรกใช่ไหมคะ ก็จะเป็น เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆ จนถึง เอ สิบ นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ อ่ะ อนุกรมเลขคณิตนะคะ สูตรอนุกรมเลขคณิตเราจะมีหลักๆคือสองสูตรนี้นะคะ หนึ่งนะคะ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณด้วย เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น เมื่อเราทราบค่า n เอ หนึ่ง และ เอ เอ็น นะคะ เมื่อ เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่งของลำดับอนุกรมของอนุกรมเลขคณิตนะคะ เอ เอ็น คือพจน์ที่ n ของอนุกรมเลขคณิตค่ะ n คือจำนวนพจน์ของอนุกรมเลขคณิตค่ะ เอส เอ็น คือผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตค่ะ โอเค สูตรที่สองนะคะ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณด้วย สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d นะคะ เมื่อทราบค่า n เอ หนึ่ง และ d โดยที่ เอ หนึ่ง นะคะ ก็คือพจน์แรกของอนุกรมเลขคณิต และมีค่า d นะคะ d ก็คือผลต่างร่วมของอนุกรมเลขคณิต n ก็คือจำนวนพจน์ของอนุกรมเลขคณิตค่ะ เอส เอ็น ก็คือผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตค่ะ ถ้ากรณีเราไม่ทราบค่า n ของอนุกรมเลขคณิตนะคะ ก็สามารถหาค่า n ได้จากสูตรนี้นะคะ นักเรียนคุ้นไหมคะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณด้วย d นะคะ อ่า ต่อมาค่ะนักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ จงหาผลบวกของ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกหนึ่งร้อยนะคะอ่ะ สูตรนี้นะคะเราจะรู้ เรารู้อะไรบ้าง เรารู้ เอ หนึ่ง ซึ่ง เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่ง เอ เอ็น ก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ อ่ะ แล้ว n ล่ะคะ n มีค่าเท่าไหร่คะ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยมีกี่ตัวคะนักเรียน หนึ่งถึงหนึ่งร้อยก็มี หนึ่งร้อยตัวนะคะ อ่ะ มันจะตรงกับสูตรที่ หนึ่งนะคะ ก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณด้วย เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ค่ะ ก็จะเท่ากับ อ่ะ n คือหนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อยหารด้วยสอง คูณด้วย เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือ เลขหนึ่งนะคะ บวกด้วย เอ เอ็น ก็คือ หนึ่งร้อยนะคะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ สอง ก็จะเหลือห้าสิบคูณด้วยหนึ่งร้อยหนึ่ง ก็จะเท่ากับ ผลบวกของ หนึ่งบวกสองบวกสามบวก ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับ ห้าพันห้าสิบนะคะ ต่อมาค่ะข้อสองค่ะ ให้หาผลบวกสามสิบพจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตค่ะ ก็คือเลขคณิตหนึ่งบวกสี่บวกเจ็ด บวกไปเรื่อยๆบวก สาม เอ็น ลบสองบวกไปเรื่อยๆอีกนะคะนักเรียน ข้อนี้ค่ะนักเรียนเรารู้อะไรบ้างคะ เรารู้ค่า n เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งใช่ไหมคะ เรารู้ เรารู้อะไรอีกคะเรารู้ว่า n เนี่ยค่ะ เรารู้ค่า n ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าสามสิบพจน์แรกใช่ไหมคะ ดังนั้น n ก็จะเท่ากับสามสิบค่ะ แล้วเราก็รู้ค่า d ค่ะ d คือผลต่างใช่ไหมคะ ผลต่างก็คืออ่ะก็เอา เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง ก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นอะไรคะ ก็จะเท่ากับ สี่ลบหนึ่ง อ่ะ d ก็จะมีค่าเท่ากับสามนะคะ จากสูตรค่ะ จากสูตร เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณด้วย สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณด้วย d นะคะ ก็จะเท่ากับอ่ะ n เรารู้แล้ว เพราะว่ามันมี สามสิบ พจน์ใช่ไหมคะ ผลบวก สามสิบ พจน์แรก n ก็เลยเป็น สามสิบ ส่วนสอง คูณด้วยอ่ะ สอง คูณ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ บวกด้วย n n ก็คือ สามสิบ ลบหนึ่ง คูณด้วย d d ก็คือ สาม นะคะ อ่ะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะ สิบห้า นะคะ จะเป็น สิบห้า คูณด้วย สอง บวกด้วย สามสิบ ลบหนึ่ง ก็จะเหลือ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า คูณ สาม ค่ะนักเรียน ยี่สิบเก้า คูณ สาม ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ค่ะ ยี่สิบเก้า คูณ สาม เก้า สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด นะคะ สาม สอง เป็น หก เจ็ด แปด เป็น แปดสิบเจ็ด นะคะ อ่ะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบเก้า คูณ สาม ก็จะเป็น แปดสิบเจ็ด ค่ะ ก็จะได้เป็น สิบห้า คูณด้วย แปดสิบเก้า ค่ะ อ่ะ สิบห้า คูณ แปดสิบเก้า ได้เท่าไหร่คะ สิบห้า คูณ แปดสิบเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หนึ่ง เป็น เก้า บวก สี่ เป็น สิบสาม นะคะ แปด ห้า เป็น สี่สิบ แปด หนึ่ง เป็น แปด บวกด้วย สี่ ก็เป็น สิบสอง นะคะ รวมกันได้ ห้า สาม สาม หนึ่ง ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า นะคะ โอเค ผลบวก สามสิบ พจน์แรก ผลบวก สามสิบ พจน์แรก ของอนุกรม เลขคณิต นี้คือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ค่ะ ค่ะ ต่อมาคือข้อสามนะคะ ให้หาผลบวกของพจน์ทุกพจน์ของอนุกรมเลขคณิต เก้า บวก สิบสอง บวก สิบห้า บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก หนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะ อ่ะ สิ่งที่โจทย์ให้หานะคะคือ ผลบวกของพจน์ทุกพจน์นะคะ ผลบวกของพจน์ทุกพจน์ ดังนั้นมันคืออะไรคะ ก็คือ n นั่นเอง จำนวนพจน์ของอนุกรมเลขคณิตนั่นเองค่ะ สิ่งที่โจทย์ให้หาคือ n นะคะ อ่ะ แต่สิ่งที่โจทย์บอกก็คือบอกอะไรมาบ้างคะ บอก เอ หนึ่ง ค่ะ เอ หนึ่ง ก็คือ เก้า นะคะ เอ เอ็น ค่ะ เอ เอ็น คือพจน์ที่ n นั่นเองค่ะ พจน์สุดท้าย พจน์ที่ n ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะ บอกอะไรอีกคะ บอก d ค่ะ d คืออะไรคะ ผลต่างร่วมของอนุกรมนะคะ ผลต่างก็คือ อ่ะ ครูก็เอา อันนี้ลบกันนะคะ เอา เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง ก็จะเป็น สิบสอง ลบ เก้า นะคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ สิบสอง ลบ เก้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม ค่ะ อ่ะ ดังนั้นถ้าเราหา n ใช่ไหมคะ หา n เนี่ย มันก็ตรงกับตรงนี้เลยค่ะนักเรียน มันจะตรงตรงนี้ค่ะ กรณีไม่ทราบค่า n ของอนุกรมเลขคณิต สามารถหาค่า n ได้จาก เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณด้วย d ค่ะ อ่ะ ดังนั้นเราต้องมาหาค่า n ก่อนนะคะ อ่ะ หาค่า n จากสูตรค่ะ จากสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณด้วย d นะคะ อ่ะ เอ เอ็น มีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน เอ เอ็น มีค่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะ บวก อ่า เท่ากับ เอ หนึ่ง ก็คือ เก้า นะคะ บวกด้วย อ่ะ n เราไม่รู้ค่ะ n ลบหนึ่ง คูณด้วย d d มีค่าเท่ากับ สาม นะคะ อ่ะ คูณ สาม เข้าไปก่อนนะคะ คูณ สาม เข้าไป สาม คูณ n ก็เป็น สาม เอ็น นะคะ สาม คูณ หนึ่ง ก็เป็นลบ สาม ค่ะ อ่ะ ที่เหลือก็ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เท่ากับ เก้า บวกด้วย สาม เอ็น ลบ สาม ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็จะเท่ากับอ่ะ เก้าลบสาม เก้าลบสาม ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือหกนะคะ อ่ะ ก็จะเป็น หก บวกด้วย สาม เอ็น อ่ะ เอ่อ n ค่ะ สาม เอ็น หก บวกด้วย สาม เอ็น ดังนั้นก็ต้องย้าย หก ไปลบกับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมคะ พอย้ายไปก็จะเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ สาม เอ็น ดังนั้น n ตัวเดียวเท่ากับเท่าไหร่คะ n ตัวเดียวก็จะเท่ากับ อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร สาม n เลยมีค่าเท่ากับ สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม ห้า เป็น สิบห้า อ่ะ ก็จะเหลือ ห้า ห้าสิบ นะคะ n มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ค่ะ ได้ค่า n มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ เราได้ n มาแล้ว เรามี เอ หนึ่ง แล้ว เรามี เอ เอ็น แล้วค่ะ ดังนั้นผลบวกของ n พจน์แรกของอนุกรมนี้ คืออะไรคะ ก็จะได้เป็น เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณด้วย เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ก็จะเท่ากับ n ก็คือ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ส่วนสอง คูณด้วย เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือ เก้า นะคะ บวกด้วย เอ เอ็น ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะ อ่ะ ตัด ตัด เป็น ยี่สิบห้า นะคะ เก้า บวก หนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็เป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า คูณด้วย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่ะ อ่ะ ยี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็จะได้เป็น สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ดังนั้นค่ะ ผลบวกของพจน์ทุกพจน์ ซึ่งมันมีกี่พจน์เอ่ย มันก็คือมี ห้าสิบ พจน์นั่นเอง ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ผลบวกของทั้ง ห้าสิบ พจน์ ของอนุกรม เลขคณิต นี้ คือ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวครูให้นักเรียนลองทำสองข้อนี้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ